สวัสดีครับ กลับมาเจอกับอันปฏิพัทธ์ออโต้กันอีกหนึ่งคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้มีรถกระบะตอนเดียวเข้ามาอีกหนึ่งรุ่นครับมาแนะนำแล้วก็รีวิวให้กับคุณลูกค้าได้รับชมกันถ้าเกิดใครเพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกอันรบกวนฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยแล้วก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนหรือว่าการอัปเดตตัวคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับจากร้านรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้ตรงนี้อันต้องขอขอบพระคุณล่วงหน้าไว้ณที่นี้เลยเรามาเริ่มรับชมตัวรถกันเลยดีกว่าครับสำหรับคลิปนี้อันพาเจ้า Toyota Hilux REVO ครับ สองจุดสี่ ตัว J รถปี สองพันสิบหก นะครับอีกสีหนึ่งนะฮะที่พี่ๆหลายท่านสนใจแล้วก็มีการสอบถามกันเข้ามาเยอะเพราะว่าส่วนใหญ่ตอนนี้เนี่ยเราก็จะกลับแล้วก็เก็บในส่วนของตัวสีขาวซะเป็นส่วนมากที่ได้มีการรีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับสำหรับในส่วนของตัวรถครับสีเทาเดิมโรงงานไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือว่าจมน้ำตัดต่อผิดกฎหมายอันนี้ไม่มีแน่นอนเรารับประกันในเรื่องตัวคุณภาพถ้าเกิดซื้อไปแล้วพบเจอเรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับเรามาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันต่อครับ สำหรับตัวเครื่อง สองจุดสี่ ลิตรนะครับก็จะเป็นตัว สอง จี ดี สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม ซีซี นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า สามร้อยสี่สิบสาม นิวตันเมตร ตัวเครื่องเดิมนะครับไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มครับเดี๋ยวตรงนี้ก่อนออกจากร้านเนี่ยเราก็จะมีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คระบบไฟตั้งศูนย์ถ่วงล้อแล้วก็ service ให้กับผู้ลูกค้าใหม่อีกหนึ่งรอบก่อนส่งมอบนะครับไม่ต้องเป็นห่วงนะฮะในเรื่องตัวคุณภาพคันนี้เป็นคันที่อ่านมองดูแล้วว่าไม่น้อยมากนะฮะเพราะว่ามัน สี่หมื่น โลเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวด้านข้างครับตรงนี้ด่านก็จะมีบริการขัดสีเคลือบผิวตัวรถและก็คลีนนิ่งให้กับผู้ลูกค้าใหม่อีกหนึ่งรอบสีเทาเดิมโรงงานสวยเสมอกันทั่วจรดทั้งคัน และก็ส่วนตัวล้อเนี่ยเราเลือกใส่เป็นเวลนะฮะงานของ Home Racing นะครับหน้าเก้าครึ่งนะครับแล้วก็ยางเป็นตัวปี สองพันยี่สิบสอง สองหกห้า สี่สิบ อาร์ สิบแปด นะฮะจัดส่งตัวรถให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ส่งตัวไฟเลี้ยวเนี่ยจะอยู่ตรงแก้มข้างนะฮะตัวตู้เนี่ยละอันก็ใส่แล้วเป็นที่เรียบร้อยเช่นเดียวกันนะครับ ความสูงจะอยู่ที่สองเมตรสิบและตรงนี้ในเรื่องตัวขนส่งครับดำเนินการให้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วจดทะเบียนลงเล่มให้พร้อมก่อนวิ่งงานก่อนส่งมอบนะครับสำหรับตัวล้อหลังนะฮะนี่ก็จะเป็นตัวสิบครึ่งและก็ยางก็จะเป็นตัว สองห้าห้า ห้าสิบ อาร์ สิบแปด นะครับทุกๆอย่างเนี่ยมันสามารถเลือกได้หมดนะครับคุณลูกค้าครับไม่จำเป็นว่าต้องอ่านบอกแบบไหนต้องเป็นแบบนั้นอย่างเดียวไม่ใช่แล้วแต่การใช้งานของแต่ละท่านเลยนะครับส่วนของตัวด้านท้ายครับฝาท้ายเดิมรถไม่เคยโดนชนท้ายแน่นอนตัวโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะฮะโคมไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับแล้วก็ไฟเบรกรุ่นสามจะเป็นแบบ แอล อี ดี ส่วนกับตัวด้านหลังตู้ก็จะมีเป็นตัวฟิล์มกันรอย เส้นกันซ้อนแสงนะครับสำหรับตัวการจัดทรงเนี่ยคือเราก็ใส่เป็นตัวกล่องโหลดนะครับแต่จริงๆในเรื่องของตัวสไตล์มันมีหลายอย่าง ตรงนี้เราไม่ได้ว่าคุณลูกค้าอยู่แล้วนะครับอันนี้คือในส่วนของตัวบอดี้รอบนอกครับเดี๋ยวช่วงท้ายคลิปอันมาแนะนำเกี่ยวกับตัวโปรโมชั่นให้ทราบกันอีกทีหนึ่งเดี๋ยวไงเดี๋ยวรอไปติดตามกันได้ เข้าดูภายในกันก่อนครับสำหรับในส่วนของตัวด้านในนะครับคอนโซลด้านหน้าก็จะมีเป็นตัวแอร์แบ็กหรือว่าถุงลมนิรภัยให้ครบทุกจุดนะครับแล้วก็เซ็นเซอร์แจ้งเตือนแอร์แบ็กเครื่องเล่นก็จะเป็น ซี ดี วิทยุ เอ็ม พี สาม ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะครับแล้วก็ connect กับบลูทูธได้นะครับสำหรับตัวแอร์ครับเป็นแบบปรับอนาล็อกเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็ตัวเกียร์เป็นเกียร์ธรรมดาแบบห้า speed นะครับกระจกเป็นตัวแบบปรับมือหมุนนะครับแล้วก็กุญแจจะเป็นแบบดอกธรรมดาแต่ว่าสำรองก็จะเป็นตัวธรรมดาเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ตัวเบาะครับเป็นเบาะหนังสีดำหกสิบต่อสี่สิบคันนี้เนี่ยถ้าเกิดพูดกันโดยแบบตรงๆเลยนะครับพี่ๆครับ เพิ่งล้างเสร็จสรรพเรียบร้อยเลยเพราะนั้นตรงนี้เราเลยเอามารีวิวให้กับพี่ๆทุกท่านได้รับชมกันก่อนคราวนี้เนี่ยอีกหนึ่ง step ที่มันตอบโจทย์นั่นคือเรื่องตัวเลขไมล์คันนี้ไมล์ สี่หมื่นแปดร้อยสี่สิบแปด โล มาอีกคันหนึ่งแล้วครับแล้วก็ตัวสีเทาแบบนี้ด้วยใครชอบใครถูกใจไงติดต่อเข้ามาได้เลยเดี๋ยวเราไปสู่กันหน้ารถแล้วก็บอกราคาสับกันนี้อีกทีหนึ่งไปครับ เรียบร้อยกันอีกหนึ่งคันนะฮะรวดเร็วง่ายๆไม่ยุ่งยากนะครับเพราะนั้นตรงนี้ราคาเดียวไม่เก็บเพิ่มไม่บานปลายอยู่แล้วแน่นอนนะครับส่วนในเรื่องตัวราคาครับสำหรับคันนี้ที่ร้านเราจะตั้งราคาขายไว้อยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทอันย้ำนะครับ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทถ้าเกิดคุณลูกค้าเครดิตดีถามว่าคันนี้ฟรีดาวน์ได้ไหมฟรีดาวน์ได้เลยไม่ต้องใช้เงินออกรถแต่ถ้าเกิดบางท่านมีเครดิตดีแต่รายได้ที่จะไม่สามารถซื้อคนเดียวได้ตรงนี้ก็ใช้คนกู้ร่วมคนหนึ่งแค่นั้นเองในเรื่องตัวเอกสารในการออกรถภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้ครับหลายๆไฟแนนซ์เขามีการประชุมลงรวมมาแล้วและก็ให้มติที่เป็นเอกฉันท์และเป็นที่เรียบร้อยการใช้เอกสารในการออกรถทุกๆไฟแนนซ์เป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นและก็ในเรื่องตัวยอดจับมีการ up หรือว่ากระโดดขึ้นมาให้กับคุณลูกค้าสำหรับบางท่านที่ไม่มีเครดิตใช้เงินออกรถได้น้อยลงด้วยซ้ำนะฮะเพราะนั้นตรงนี้มีแต่คุ้มกับคุ้มอยู่แล้วแน่นอนนะครับเพราะนั้นสำหรับภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้ครับโปรโมชั่นอย่างแรกเลยต้อนรับปีเสือไฟนะฮะหนึ่งฟรีค่าจัดค่าโอนสอง บัตรเติมน้ำมันเต็มถังสามเป็นกิจกรรมให้ร่วมสนุกกับทางร้านของเรานะฮะอันจะแจกลอตเตอรี่ให้กับผู้ลูกค้าคนละใบนะฮะจองคันไหนได้คันนั้นจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านอันก็แจกอยู่ดีนะครับแต่ตรงนี้ต้องจองก่อนเลยโปรโมชั่นสองอย่างแรกเนี่ยถือว่าคุ้มและก็โดนใจมากๆนะครับสำหรับในส่วนของตัวคันนี้ สี่หมื่น โลอันก็ต้องขอฝากไว้ด้วยและสำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวเราค่อยกลับมาเจอกันใหม่คลิปนี้อันต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ